ได้มะกรูดมาเมื่อวานล้างเรียบร้อยแล้ว ล้างก็สะเด็ดน้ำไว้ อันนี้ก็จะถึงเวลาทำจะดองมะกรูด ไอ้มะกรูดได้มาแล้วมันเปลือกหนามาก เปลือกมันหนามากๆเลย ก็เลยจะเอา เปลือกออกบ้าง เอาหัวเอาท้ายออก อันไหนที่ช้ำอ่ะก็จะเอาออก อันไหนที่มันเป็นแผลแบบเนี้ย เอาออก จะได้ลดปริมาณของขวดลง จะได้มีพื้นที่ใส่พื้นผิวที่มันเป็นน้ำมะกรูด น้ำมะกรูดจะได้เยอะๆ อันไหนช้ำๆก็ออก นี่ หอมมากเลย ตัดแต่ง ใส่ถุงมือหน่อย กลัวแบบ มันจะได้ไม่เสีย กลัวมันเสีย เสียดาย หอม นานๆก็จะเจอทีนึง เพราะว่าที่บ้านอ่ะหมดแล้วอ่ะมะกรูดอ่ะมันลูกเล็ก ลูกมันเล็ก เอาหัวเอาท้ายออก เยอะๆ เป็นการเช็คด้วยว่ามะกรูดมันอ่อนไหมถ้าอ่อนนี่ก็ จะแยกออก ได้มาอันนี้มัน2 โล 6 ขีด เลือกแล้วนะ อุ๊ย เต็มตะกร้าเลยที่เขาเอามาขายอ่ะอันนี้เลือกอันนี้เลือก <laughs> ได้เลือกได้มีสิทธิ์เลือกหน่อย <laughs> ก็เพิ่งเอามาวางไว้มั้งน่าจะ เหมือนเขาเก็บเอามาส่งให้อ่ะ เก็บเอามาฝากขาย ตัดแต่งหน่อย นี่เหมือนจะอ่อน ทั้งหมดนี่2โล6ขีด ได้ทั้งหมด50ลูกมั้ง นับตอนล้าง โอ้โห เราก็กลัวโดนเนื้อ อ่ะ ถึงแล้ว <laughs> ถึงตูดลูกแล้ว โอเค <laughs> เสร็จแล้วก็จะหั่น เอาแกนกลางออกด้วย พอๆกับส้มโอเลย เหมือนจะอ่อนนะลูกเนี้ย กดไม่นิ่ม โห จะได้ อันเนี้ยแก่ เป็นแผล แผลนิดหน่อย อ่ะ โอ้ น้ำดีเลยอย่างเงี้ย ก็จะประมาณนี้เลย เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะ สองลูกสุดท้าย อาจจะเสร็จ เปลือกเยอะมากเลยนะ น่ะ ถ้าไปอยู่ในขวดอ่ะ มันก็จะเพิ่มเนื้อที่มากขึ้น มันก็จะใช้น้ำผึ้งเยอะขึ้น เอาออกบ้าง ตรงไหนที่มันเป็นแผลหรือว่าช้ำอ่ะ ไหนที่เป็นเปลือกฟูๆเยอะๆ เราก็ออกบ้าง ขวดเนี้ย ไอ้ขวดที่เราจะดองอ่ะ ขวดโหลกาแฟเก่า แต่ว่าต้องล้างให้แห้งนะ ล้างแล้วก็ฆ่าเชื้อด้วยน้ำร้อน แล้วก็ผึ่งให้แห้ง เยอะมาก แล้วใส่ในขวดก็เท่ากับขวดหนึ่งแล้วอะ เอาออกบ้าง เพราะเราจะดองน้ำมัน ผิวมันนิดหน่อยก็น่าจะได้แล้ว เยอะนะ เยอะมาก ก็จะประมาณนี้ เอาไส้ออกด้วย เป็นไปได้ก็จะเอาเม็ดออกด้วยโอ้ยเม็ดเยอะมากเลย ประมาณนี้แหละ เอาเม็ดออกก่อนดีกว่า ไม่งั้นไม่ไหวแน่เลย หั่นก่อน เอาไปทีละสเต็ปทำอย่างนี้ แล้วก็เดี๋ยวค่อยเอาเม็ดออก หอมติดไม้ติดมือไปหมดเลย ฟุ้ง แต่ที่บ้านที่มันออกที่เราเก็บ มันจะ รู้สึกว่าน้ำมันจะเยอะ เวลาหั่นอย่างเงี้ยน้ำก็จะไหลออกมาแล้ว ให้ดีต้องค่อยๆเฉือนนะ ค่อยๆเฉือน อย่าเอามีดเถือลงไป คือกดลงไปอ่ะ จะได้เขี่ยทีเดียว โอ้ยอันนี้น้ำเยอะ เมื่อก่อนอาจจะหั่นไปทั้งลูกออกเป็นแว่นๆเลย เม็ดก็ไม่เอาออก ข้างหลังมีเวลาก็มันจะได้แบบ เป็นน้ำๆเยอะๆ ขวดมันไม่พอ เดือนหนึ่งถึงจะเอามากินได้อะ ประมาณเดือนหนึ่งอะนะ นานกว่านั้นก็ไม่เป็นไร ขั้นต่ำมันก็น่าจะประมาณเดือนนึงอะ เอาให้หมด ระวังมือด้วยนะ มีดต้องคมนิดนึง เฉือนเนาะ อันนี้มันโดนไอ้ เม็ด ปลายเม็ด เราก็จะได้เก็บเม็ดไอ้ เม็ดใหญ่ๆอะ เลือกเม็ดใหญ่ๆ เอาไปเพาะได้นะ เนี่ย เต็มเลย ไม่ต้นนี้เม็ดเยอะมากเลย อย่างที่เห็นนะต้นหน้าบ้านก็เพาะเมล็ดแหละ ไอ้ต้นใหญ่ๆอะสูงๆอะ มันวิ่งหาแดดเฉยๆมันถึงสูงอะ 50 ลูก <laughs> 50 ลูก แบ่งครึ่งแล้วก็หั่นอย่างเงี้ย100 ครั้ง <laughs> หั่นแบบเนี้ย100 ครั้ง เขี่ยออกอีก100 ครั้ง เดี๋ยวก็เสร็จ ไม่เริ่มก็ไม่เสร็จสักที ประมาณเนี้ย เดี๋ยวก็เขี่ยออกอย่างนี้เลย เดี๋ยวหาส้อมมาขุดออก นี่ แล้วเราก็เอาเม็ดเนี่ยไปเลือกเอา แล้วก็เราก็เอาไปบ่มเพาะ เอาเท่าที่ออกได้นะ ออกไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ก็น่าจะได้ประมาณนี้ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะทำยังไงต่อ มา นี่ เหลืออีกนิดเดียว อันนี้น้ำเยอะ แก่จัด อันนี้เขี่ยออก เห็นไหม ทั้งถ้วยเนี่ย ดูสิ มีแต่เม็ดเลย ไอเนี้ย ฝั่งเนี้ยดิบ ไอค่อนข้างอ่อน ไม่ใช่ดิบอะนะ อ่อน นู่นอะแก่ เม็ดค่อนข้างฝัง จะฝังลึกนิดนึง เป็นถ้วยเลย ค่อยๆแซะ ค่อยๆเขี่ยออก อย่าให้มันช้ำ ถ้าช้ำเดี๋ยวน้ำมันไหล อันนี้สุกจัดเลยเนี่ย หนูเม็ด ออกแล้ว ก็จะเสร็จ เมื่อยแขนเลย ดู เต็มเลย เม็ดทั้งนั้นเลย ดูถ้วยนึงอะดู เอาไปเพาะนะ อันนี้เม็ดสีออกส้มๆเนี่ย คือเม็ดที่มันแก่แล้ว นี่ ลูกที่แก่ เขียวๆนี่ลูกยังอ่อนอยู่เลย นี่ แต่ก็น่าจะเพาะขึ้นอะที่เม็ดเต็มๆนะ เม็ดเต็มๆอ้วนๆเต่งๆหน่อย เนี่ย แบบเนี้ย ดูอันนี้เฉือนไป อาจจะไม่ออกก็ได้ ก็ต้องเลือกดูอะตอนนี้ก็จะใส่หั่นใส่ขวดแล้ว จะใส่อันดิบข้างล่างก่อน ไม่ใช่อันดิบ อันที่อ่อนอะแล้วค่อยเอาอันที่มันมีน้ำมาถม ค่อยๆเฉือนนะ ถ้าเอามีดเฉือนลงไปเลยอ่ะ มันจะทำให้ช้ำ น้ำมันก็จะไหลออกหมดเลย ลดไอ้ปริมาณของมะกรูดไปลงไปเยอะเลย เพราะมันมีแค่สี่ขวดเอง ใส่ชิ้นใหญ่อย่างนี้เลย ไม่แบ่งครึ่งด้วย ทุกทีจะแบ่งสี่ ยิ่งแบ่งเยอะยิ่งช้ำ เม็ด <laughs> สองแล้วนะ ต้องนับด้วย สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 เท่ากับ5ลูก นี่แหละ หั่นแบบนี้แหละ นับทีละ5ลูก ใส่ลงไปก่อน เอาเฉลี่ยให้ได้อะ นะ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาดูกัน ว่ามันจะได้พอดีไหม จะใส่ประมาณนี้แหละ คอขวด เหลืออีก3ขวด นับคู่แล้วพอดี <laughs> ถุงมือขาด <laughs> ถุงมือขาด เลยไม่ได้ใส่ถุงมือ เพิ่มอีกไปอีก ขวดละ2ลูก ก็กลายเป็นขวดละ13ต้องอัดให้แน่นนะ ไม่งั้นมันไม่มีขวดใส่ มันเหลือ อันนี้ต้องใส่ขวดนี้ อีกที่เหลือนั้นเยอะ ต้องใส่ขวดนี้ โหลนี้อัดแน่นที่สุด แบ่งมาหน่อย อัดแน่นที่สุด แบ่งมาน้อยนึง ที่เหลือ มันก็จะปิดจ็อบแล้ว ใกล้ปิดจ็อบ ใกล้ปิดจ็อบ ต้องเตรียมน้ำผึ้ง อุ๊ย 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 เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว อันนี้ไม่ค่อยมีน้ำ อันนี้น้ำเยอะสุก หมด ปิดจ็อบ ล้าง อัดแน่นเต็มพิกัด เก็บของ นี่ลืม แอบเทไปแล้ว นี่ เทอย่างนี้ อย่าให้มันล้นนะ เคลือบไว้ เคลือบให้มันสม่ำเสมอ นี่ แล้วรออากาศข้างล่างขึ้นมา ไอ้ใต้ขวดนี่ต้องมีประมาณสัก1 นิ้ว ที่แบบน้ำผึ้งลอยขึ้นมานะ ใต้ขวดนอนก้นอะ เคลือบไว้ เคลือบ ทำไมไม่เทด้านใดด้านหนึ่ง มันก็จะไม่เคลือบไง ประมาณนั้นแหละ มันต้องทำให้ ไอ้ น้ำผึ้งอะเคลือบมะกรูด ใช้น้ำผึ้งเยอะเหมือนกัน ถึงต้องเผื่อไอ้ขวดไว้หน่อย ปากขวด เวลาเทน้ำผึ้งจะได้ง่าย ใช้น้ำผึ้งเยอะนะเนี่ย เริ่มลงไปข้างล่างแล้ว เอาน้ำผึ้งไล่อากาศ ทำไว้แล้วก็เราก็เอาชงไว้ชงน้ำกิน ต้องระวังมันล้นด้วยนะ วันนี้ปิดไว้ก่อน ปิดขวดแล้วก็คว่ำไว้ ตั้งไว้ เดี๋ยว เสร็จแล้วเราจะได้ แกะอีกขวดนึง พอเปล่าเนาะ น้ำผึ้ง ต้องพิถีพิถันหน่อย ทำกินเอง ถึงว่า ไม่ใช้เวลานานจัง โอ้เยอะอยู่เหมือนกันนะ ประมาณเศษสามเอ้ยเศษ1/3ขวดอะ ดูท่าทางแล้วอะ ต้องคอยดูด้วย ใจร้อน ใจร้อน เริ่มใจร้อน เริ่มใจร้อน ก่อนไว้ก่อน สิ สิ มันต้องเผื่ออากาศข้างในด้วยนะเนี่ย ว้าย ตายแล้ว ข้างล่าง เกือบได้แล้ว ขวดนี้ได้แล้ว นี่ ประมาณ 1 นิ้ว ประมาณ 1 นิ้ว อุ้ย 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 น้ำหยด น้ำหยด น้ำผึ้งอร่อย อร่อย น้ำผึ้งอร่อย นี่น่าจะได้ละ โอ้ เยอะเกิน เยอะเกิน พอแล้ว พอแล้ว อันนี้ด้วย อันนั้นนะ อันนั้นเกือบแล้ว อันนี้ก็เกือบแล้ว น่าจะพอ อีกหน่อย อันนี้อีกหน่อย จะพอละ นะ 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 นี่ด้วย เฮ้ย ได้นะ โอ้ย อันนี้เต็มแล้วอะ ว้าว อันนี้ฉ่ำเลย เคลือบฉ่ำเลย เคลือบฉ่ำเลย พิงไว้ก่อน จะได้ หน่อยนึง เดี๋ยวไปส่งการบ้านก่อนแป๊บหนึ่ง นะส่งการบ้านมาแล้ว โอเค อย่างนี้แหละ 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 แบบนี้เลย ฉ่ำๆ นี่ก็ฉ่ำๆ ว้าว โอ้อันนี้ฉ่ำน้ำมากเลยอะ โอ้ยอันนี้น้ำผึ้งเต็มเลย โอ้ยได้หมดแล้ว ได้หมดแล้ว พอดีเลย ทุกขวดได้แล้ว ทุกขวดได้แล้ว โอเค ได้แล้ว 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 อันนี้ฝา นี่ นี่ บางอันก็เอาพลาสติกออกนะ บางอันก็ไม่ได้เอาออก อันนี้เอาพลาสติกออก ก่อนปิดเราก็จะทำแบบนี้ นี่ ถุงครอบ แล้วก็ปิด กันไอ้ถุงเปื้อน ปิด เดี๋ยวยังไงก็มาคลาย เจ้าของเขาจะมาคลายเอง <laughs> หรือเขาจะมาตรวจการบ้านอีกทีนึงแต่ว่าจะประมาณนี้แหละ โอ้ยได้ตั้ง4 ขวด อันนี้เดือนหนึ่ง หมักเดือนหนึ่ง เห็นไหม ขึ้นมาฉ่ำพอดีละ โอ้ย พอดี อ่ะ อีกฝา อ๋อ นี่ <laughs> นี่ เวลาเคยเอาไปให้ร้านก๋วยเตี๋ยวอะ เป็นถุงเลย มันสิบกว่าขวดอะ <laughs> เอาไปทิ้งหน้าบ้าน โอ้โห มีคนหิ้วไปทั้งถุงอะยิ้มแป้นเลย <laughs> ขวดโหลอันเนี้ย ขวดโหลอันเนี้ยแหละ <laughs> เรียบร้อย เดี๋ยวไปตั้งวางไว้ เรียบร้อย เรียบร้อย ไม่รู้จะเรียบร้อยยังไงแล้ว นี่ ขวดกาแฟกินแล้วไม่ทิ้ง นี่แหละ เก็บไว้อย่างนี้แหละ นี่ ใช้ได้ ไป วันนี้พาทำแค่นี้แหละ ไป เก็บ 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 เก็บ